สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ นะ วันนี้มาเทียบสองคู่นี้ สั้นๆ คงไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ารู้สึกมีคนสนใจกับ เจ้าสองคู่นี้เยอะพอสมควรนะ Hoka MachX นะครับกับ adidas Boston สิบสอง ด้วยด้วยราคาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ คู่นี้ ห้าพันแปดร้อย บาท คู่นี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นรองเท้าที่จะเรียกว่าเป็นอะไร เป็นรองเท้า super trainer นะฮะ ก็เป็นระดับเดียวกับ Endorphin Speed New Balance เอส ซี Trainer นะครับ ASICS Super Blast อะไรแนวแนวนี้นะฮะ หรือ Nike ก็จะเป็นพวก Zoom Fly ห้า นะครับ ทีนี้ เวลาลดแล้วเนี่ย เจ้านี่อาจจะได้ราคาที่เบากว่าหน่อย เราอย่าไปพูดถึงราคา เราพูดถึง การใช้งานดีกว่านะครับ อยู่ที่จริตของท่าน ว่าจะใช้แบบไหนฮะ Hoka นะครับ นิ่มนะฮะ นุ่ม ความนุ่มเนี่ย ผมว่ามันแทบจะแบบ นี่นี่เขาใช้โฟมเดียวกันหรือเปล่า อ่า Pebax นะครับ น่าจะเป็น Pebax ทั้งคู่นะฮะ หรืออันนี้อาจจะเป็น ที พี ยู ซึ่งก็เป็นเบสหนึ่งของ Pebax เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็น โฟม อี วี เอ ในช่วงล่างทั้งคู่เช่นกันนะต่างกันชัดๆ คือระบบพื้นอันนี้เป็น พื้นที่ใช้แผ่น Pebax เต็มแผ่นนะครับ ส่วนเจ้านี่เป็น Energy Rod ซึ่งเป็น สองจุดศูนย์ แล้ว ไม่ได้มีสั้นแค่นี้มียาวมาเต็มนะฮะ จะไม่เหมือนรุ่น สิบ สิบเอ็ด ซึ่งจะมี แผ่น Energy Rod มาแค่นี้นะช่วงท้ายใส่ ช่วงส้นเท้าด้านบนใต้เท้าเนี่ยใส่เป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์มา ความเกาะถนน เริ่มจากความเกาะถนนก่อน อันนี้เกาะกว่านิดๆนะครับ คู่นี้จะด้านๆกว่านะ ดึงมันไม่เท่าเกาะเกาะสู้ไม่ได้ แต่ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเกาะถนนดีไม่ลื่นนะฮะ ไม่เท่าพวก ไม่ลื่นแบบ Endorphin ที่คนชอบบ่นว่ารองเท้าลื่น ถ้าเจอถนนเปียกนะครับ การสวมใส่ คู่นี้ได้เปรียบนิดๆตรงที่ว่าผ้าเขายืดกว่านะ ผ้าอันนี้กระชับไม่ยืดนะครับ ได้แค่ให้ตัวเฉยๆ การล็อกเท้าผมให้พอๆกันนะฮะ ดีพอๆกัน ไม่ ไม่แย่ทั้งคู่นะครับ ล็อกส้นล็อกอะไรดีหมด ลิ้นพอกันนะ มีแถบล็อกด้านข้างนะอันของ Hoka เนี่ยจะเป็น gusset tongue นะครับ คือมีแถบต่อจากลิ้นเลย ส่วนอันนี้จะเป็นแถบแยก แถบเนี่ยจะแปะจากตรงนี้ลงไปนะฮะ ล็อกเท้าได้ดีพอกัน การดึงเท้าคู่นี้มันกว่าเล็กน้อยนะครับ คู่นี้ก็จะดึงแบบว่าไม่ติดเท้าเท่าเจ้านี่ การรองรับความละมุนละไมในการวิ่ง ผมให้คู่นี้ดีกว่านะฮะ ลองรันวิ่งยาวๆ วิ่งสบายๆ ให้ความละมุนเท้าที่มากกว่าชัดเจนนะครับ โดยไม่มีอาการหน่วงนะ ไม่ได้หน่วงนะ เพียงแต่ท่านจะเร่ง ไม่อาจจะเร่งไม่ทันใจ เพราะว่ามันก็จะออกสไตล์นุ่มๆนะฮะ มันไม่ได้แบบว่าดีดเด้งโครมครามรองเท้านี่ลองเราลองบีบให้ดูนี่รองเท้าจะหักโดนตรงด้านหน้านะครับ จะไม่เหมือนรองเท้าคาร์บอน ซึ่งจะไม่มีรอยหักตรงนี้ การกลิ้งไหลคู่นี้ถือว่าดีทำได้ดีพอสมควรนะครับ ส่งเท้าค่อนข้างดี ตามสไตล์ Hoka ซึ่งเป็น rocker shape นะฮะโค้งขึ้น เจ้านี่ก็เป็น rocker เหมือนกันแต่ rocker เขาช่วงสั้นกว่า แต่เขาได้เปรียบตรงรองเท้าตรงแผ่นเขาจะค่อนข้างแข็งกว่านะ รองเท้าจะไม่หักตรงนี้ ลองเทียบกันดู เห็นไหมครับ มันจะหักไม่เหมือนกันนะ ได้ความกระชับมากกว่า คือโฟมนุ่ม นุ่มกว่า Adios Pro สาม นะ ได้ความได้ feel ที่มันนุ่มนวลกว่า Adios Pro สาม พอสมควร แต่ไม่ได้นุ่มเท่าเจ้านี่นะครับ ถ้าเจ้านี่เป็นความละมุน เจ้านี่ก็เป็นนุ่มแน่นนะฮะ อาจจะเป็นรถที่แต่งช่วงล่างมาแล้วเล็กน้อย วิ่งสนุกดี เร่งทันใจกว่านะครับ น้ำหนักเบากว่า คู่นี้ สองร้อยเจ็ดสิบหก กรัม คู่นี้ สองร้อยเก้าสิบหก กรัม ในไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส ทั้งคู่นะฮะ เวลาวิ่งไม่ได้รู้สึกหนักทั้งคู่นะครับ อย่าเอามาเป็นบรรทัดฐานอย่างเดียวว่ารองเท้าน้ำหนักที่ดูเยอะแล้วมันจะหน่วงเท้า คู่นี้อย่างเช่นคู่นี้เนี่ยโฟมด้านล่างไม่ได้หนักมาก เขาจะมาหนัก upper เพราะว่า upper เป็นผ้าปกติไม่ได้เป็นผ้าพลาสติกนะฮะ มีโครงมีบุนวมเต็มไปหมดนะครับ ก็จะคือพอน้ำหนักอยู่บนเท้า เราจะยกรองเท้าได้ง่ายกว่าน้ำหนักที่ถ่วงด้านล่างนะฮะ รองเท้าที่หนักด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นบางยี่ห้อที่ผมเคยเจอมันก็จะหน่วงนะครับ แต่รองเท้าที่หนักด้านบนเนี่ยความหน่วงจะน้อยลง เพราะว่าเท้าเราช่วยหิ้วขึ้นนะฮะ มันไม่ได้โดนถ่วงจากด้านล่าง คู่นี้วิ่ง สนุกกว่าเร็วกว่า นะครับ แต่ความสบายก็น้อยกว่า ก็ต้องลองเลือกกันดู หวังว่าจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ เดี๋ยวผมอาจจะทำ super trainer ให้เพื่อนๆมาดูกันอีกทีว่า งบประมาณ ห้าถึงเจ็ดพัน บาท ควรจะไปซื้อ super trainer คู่ไหน บางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ รองเท้าคาร์บอนเสมอไปนะฮะ คือใช้งานให้ถูกประเภทมันก็ดีนะครับ รองเท้าคาร์บอนเท่หล่อ แต่บางคนใส่แล้วทนไม่ได้นะ อย่ามาเลียนแบบมนุษย์ตะขาบ เพราะว่ามนุษย์ตะขาบใส่รองเท้าจนมั่วไปหมดจนไม่รู้ว่ามันเป็นรองเท้าอะไรบ้างนะฮะ drop ยังไม่ทราบเลยว่า รองเท้าคู่นี้ drop เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับ สวัสดีครับ